ก็รู้นะคะว่าที่กินอยู่เนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆของการมีพุงยื่นพุงป่อง แต่ก็หยุดกินไม่ได้สักที ให้ทานผักหรอคะ ไม่ใช่ทางเลยค่ะ
ก่อนที่จะถลำตัวไปมากกว่านี้นะคะเป้ว่าจัดการด้วยนี่เลยดีกว่าค่ะเพรียวแน่นะคะแบรนด์นี้เนี่ยลองมากับตัวเองแล้วนะคะรู้สึกประทับใจมากๆเลย คือนั่งเฉยๆนะคะเราก็สามารถ burn ไปได้แล้วค่ะ ห้าร้อย แคลต่อ หนึ่ง วันเลยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิตามินลดน้ำหนัก ทู in วัน เลยค่ะ ที่มาในรูปแบบของขวดสเปรย์แบบนี้ คือมันพกพาสะดวกค่ะ ทานง่ายนะคะแค่ฉีดใส่ปากไปเลยก่อนและหลังอาหารเท่านั้น ซึ่งนอกจากที่จะช่วยทำให้เราอิ่มนานนะคะแล้วก็ทานได้น้อยลงแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการระงับกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยนะคะก็คือไปคุยงานกับผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โห happy มากๆเลยค่ะ
สารสกัดหลักของเขามาจากกาแฟเขียว ส้มแขกและพริกไทยดำค่ะ ซึ่งจะช่วยดักจับแป้งไขมันเร่งการเผาผลาญถึง สาม เท่า โดยไม่ต้องออกกำลังกายที่สำคัญไม่มีสารไซบลูทามีนผสม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาการข้างเคียงอย่างนอนไม่หลับปวดหัวปากแห้งใจสั่นปวดบิดนะคะ ไม่เกิดขึ้นแน่นอนหมดกังวลไปได้เลยค่ะ
ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าพอเราหยุดทานไปแล้วเนี่ยไม่กลับมาโยโย่แน่นอนเป้อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ลดยากค่ะดื้อยานะคะทานอะไรมาไม่เห็นผลหรือว่ากำลังโยโย่อยู่ลองทานวิตามินเพรียวแน่ดูนะคะลดชัวร์แค่ฉีดใส่ปากนะคะให้บ่อยขึ้นค่ะหรือว่าทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงไปเลยนะคะเพียงเท่านี้เนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะทุกคนก็จะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะน้ำหนักเนี่ยจะค่อยๆลดอย่างเห็นได้ชัดเป้ขอแนะนำเลยนะคะเพรียวแน่ค่ะ